ครับสวัสดีครับเอาวันนี้เรามา ดูช่างสิงห์ครับ ช่างสิงห์ได้มาพ่นสีหรือเปล่า พ่นสีเจ้าซุปเปอร์เกตครับ วันนี้เท่าแก่กับเหลาเขาไม่อยู่ เขาไปชลบุรี ไปชลบุรีครับไปดูอาจารย์โอ บอกว่าอาจารย์โอ ขับรถ เป็นไรก็ไม่รู้เขาบอกว่าแหนบหักต้องไปดูครับ ว่าหักเยอะหักน้อย อ่ะ มาดูช่างสิงห์ครับไปอยู่เป็นเพื่อนช่างสิงห์ นี่พ่นเสร็จแล้วอ่ะ
ครับแล้วจะเคลือบครับ
อัน อันแล้วข้างหน้ามันดิ
นาเพิ่นบ่เฮ็ดครับ
<laughs> แล้วทำไมไม่ให้มันเหมือนกันนะ
สีเพิ่นที่ซื้อสีราคา
อันสีน้ำเงินนี่
สีราคาถูกมันสีน้ำมันได้บ่ให้
เจ้าตัดผมบ่
ครับผม
ผมคิดว่าแต่วัดเชาลิน
ให้มันดูดีหน่อยออกกล้อง
เอ๊ะ
ให้มันดูดีหน่อยออกกล้องหัวล้านเถือกเดือกอยู่
ไม่ผมคิดว่าแต่ไอ้ทิศซึกมาพ่นสีเด้
เดี๋ยวสาวไม่ชอบ
<laughs> ว่ายะ เพิ่งซึกมาบ่นั่นน่ะมาพ่นสีรถน่ะ
เฮ้ยลูกไส้กับหัวหลุนด้วยกัน
<laughs>
แม่นตัดให้ตัดบ่ได้ได้
อุ้ยเจ้าบ่ต้องไปให้ช่างตัดให้ดอก
ไถโลนเลย ฮะ
เจ้าอันซื้ออันนั้นมา
นั่นแหละ
ให้เมียเจ้าตัดให้เลยถ้าเจ้ามักทรงเนี่ย
ไม่ผมผมมันไม่มีแล้วไงก็เลยเอาโล้นนี่เลย
ก็นั่นแหละ เออ
ไปเข้า balance กัน
จะซื้ออันนั้นมาแล้วก็ เอาไอ้ตัวรองมาแล้วให้เมียเจ้าไถให้เลยตัดให้เลย
ไปเอากรรไกรแม่เฒ่าแล้วมาตัด
<laughs> ประหยัดเนาะ
ครับประหยัดเอา อย่างหนึ่งมันมันก็ มัน
แล้วมันจะเต็มวันไหมล่ะ
บ่คิดอะไรมากมายหรอกทุกมัน
เนี่ย
พูดเฮ็ดล้อพุ่น
เฮ็ดล้อไหนอีก
ล้อไอ้ขั้น
สามใบปัดนะ
นี้ฟ้าป่า
ฮะ
ครับขั้นนั้นขั้นนั้นโลก
สามใบปัด
ครับ
อ๋อทำนี้เสร็จเราไปล้างสามใบปัด
อันนั้นอันนั้นคือว่าล่างล่างล่างแปะพ่นเลยพุ่นว่า
อ่า
ให้มันมุ่น
ให้แต่ให้แต่เต็มวัน
แม่น ไปยาก
ฮะ
ไปยาก
กระดาษเนาะ
ครับ มันกระดาษเพิ่นเนี่ย <laughs> กระดาษไอ้บินค่าน้ำค่าไฟบิน
เออ ก็กระดาษนี่หมดแล้ว
ครับ หมดแล้ว เลยเอากระดาษนี้ไปเอา พออะไรเงี้ย
อืม
เดี๋ยวมันได้เกลือ
อันนี้ก็พอดี พ่นนี้เสร็จก็ไปกินข้าวเที่ยง
ครับแล้วก็มาล้างเนื้อไม้
แล้วก็มาล้างเจ้าสามใบปัด
เนี่ยแล้วก็จะแปะกระดาษพ่น
พ่นต่อเลย
ว่าจะเอากระดาษตัวนี้เราไปแปะ สูตรประหยัด
ต้องเอากระดาษกล่องมาเนาะตัดเป็นวงกลมแล้วก็ใส่เลยแล้วก็พ่นเลย
แม่น ได้คือกัน
ไม่ต้องเออไม่ต้องแบบ ปิด เยอะ นั่นอะไรเข้านั่นนะ ทำไมมันมีฝุ่นมีกรองนะ มีฝุ่นนะ
ฮะโอ้ยยังต้องมีกองอ่ะ แม่งยังมุ่น
ยังแมงยังอยู่ในขวด
ครับ ลินเลย มันขนาดใส่นี่เอาสำลีไป
อืม
สี แสดงว่ามันฝุ่งเขามาเด็กกระทะหรอ
อืม
อืม อันนั้นเป็นสีชมพูเจ๋วดีดีทั้งที่แล้วโดนลิเกแปลกประหลาดดี
ช่างสิงห์ผดไอ้พ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่เคลือบครับผม กระทะล้อกระทะล้อนี่
ที่บอก ไอ้จินบอกเจ้าอยู่
ฮะ
ไอ้จินโทษบอกเจ้าอยู่
โทรบอกให้คอยมาอยู่เป็นเพื่อน คือต้องหาเพื่อน
เนาะ บอกเราญาติไปอู้เหรอ เราบอกอยู่ เฮ้ยจ้างรายวันแต่ญาติตั้งอู้
เออ
พ่อมันจันเลยก็พ่อใหญ่นั่น
<laughs>
แต่ได้ทะเลอีกที่จะอู้ชายเรื่องอู้เหรอ
อืม เอาพอปั่นเครื่องป่ะ
มันล่มเต็มอยู่ครับ
เต็มอยู่อ่ะ
ครับ
จัดจัดเลย
ล่ม
เออคันแดดแดดอย่างงี้มันบ่เยิ้มนี่แหละ
นะ
คันแดดแดดอย่างงี้มันบ่เยิ้ม
อืมมันบอกมันอยู่
แต่แต่ถ้าแต่ถ้ามันมันแบบครึมครึมอ่ะพ่นปุ๊บมันเยิ้ม
มันอยู่กับเฮาอันนั้นนี่
อืม
ผสมน้ำคนน้ำนะ
อืม
แต่มันเฝ้าเนาะเฝ้าก็ทั้งทั้งเอาทั้งเอาเยิ่มเลย
นี่
มันฟ้าวหลายมันบ่ได้ดีคือว่า
อืม
มันฟ้าว
เคลือบเงา เออ ก็ปล่อยให้มันแห้งสักครู่แล้วก็ พ่นประมาณสัก สองถึงสามรอบ อื้อหือ ลอง
ไม่ใช่มีใครขายอะไร เรียกอะไร ที่ปลูกอ้อยไหม เครื่องปลูกอ้อยไหม
ทำไม
มีคนเขาจะซื้อ
<laughs>
หลักมือสองมือสามอะไรอย่างเงี้ย
มีคนที่เขาปลูกอ้อยบางทีเขา ไอ้ไม่อยากได้ อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บายบายครับผม
มีคนเขาอยากได้